เรียบร้อยดีแล้วค่ะ ค่ะ ก็ประมาณพรุ่งนี้เนาะค่ะเนาะที่เราจะได้เห็นเขางอกค่ะ จะมีหน่อตอนนี้ก็เริ่ม นู่นอีกฝูงหนึ่งค่ะ นู่นอีกฝูงหนึ่งนก นี่ ค่ะ แสงพระอาทิตย์ก็กำลังเรืองรองบรรยากาศเจ็ดโมงนะคะนี่ เจ็ดโมงกว่าๆแต่ว่าตะวันสูงลิบตะวันครึ่งฟ้าแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นตอยูคานะคะ ที่เรา ปลูกไว้ตอนนี้ก็คือตัดออกมีหน่องอกขึ้นมาเนาะเพราะว่าเขาคือแช่ไว้แล้ว เนี่ยปรากฏว่าตรงนู้นนะคะมีนกเนาะ มีนกปากห่างค่ะเพื่อนๆค่ะ นู้นมองไกลๆเนาะภาพก็ไม่ค่อยชัดโอ้ เขาไปรวมตัวกันอยู่ที่นู่นนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยขาวๆนะคะเพื่อนๆก็นานี่เลยค่ะ พอเรา ทำการเกี่ยวเขาเสร็จแล้วเนาะเราก็มาปลูก ผักกะนาเนาะ ก็จะเป็นซ่าน้อยๆค่ะมีเพื่อนเดินชมเลาะคะนาไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ ธรรมชาติงดงามเสมอเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะมาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะค่ะเนาะชีวิตบ้านนาค่ะเรียบร้อยดีแล้วค่ะ ค่ะ ก็ประมาณพรุ่งนี้เนาะค่ะเนาะที่เราจะได้เห็นเขางอกค่ะ จะมีหน่อตอนนี้ก็เริ่มเพื่อนเดินชมเลาะคะนาไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ ธรรมชาติงดงามเสมอเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีกฝูงนึงนะคะ เขามาอยู่ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปไกลๆดูซิว่าเขาจะเป็นยังไง แล้วก็จะบินแข่งของเราเนี่ยก็จะผลผลิตเข้ามาเต็มที่เนาะเราก็จะไม่เก็บไว้ค่ะ แต่ข้างหน้านู้นก็ยังไม่ได้ไม่ได้ เอาออกเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ โอ้เขาไปรวมตัวกันอยู่ที่นู่นนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยขาวๆนะคะเพื่อนๆเราค่ะ ลองเดินไปสักหน่อยเขามาหาอาหารนะคะ จะมีทุกทุกผืนเลยทุกบิ่งนาเลยค่ะแถวนี้เขาจะเรียกบิ่งนาเนาะ แต่เด็กก็จะพาอย่างเราคนทำงานไปด้วยกับทำทำนาไปด้วยค่ะ ควบคู่กันไปเนาะ เราก็ทำหน้าที่ครีเอเตอร์เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพาเพื่อนๆมา โดยรอบแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวก็เพิ่งเลิกงานมาค่ะยังไม่ถึงบ้านเลยไปทำภารกิจเกี่ยวกับท้องไร่ท้องนาเนาะค่ะเนาะชมบรรยากาศ กันนาเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็เป็น ชาวครีเอเตอร์เนาะทำงานส่งค่ะ ปลาด้วยนะคะผักบุ้งก็ทอดยอดอย่างงามเลยโอ้ตรงนี้ งามมากๆเลยค่ะนี่ แสงพระอาทิตย์ก็กำลังเรืองรองบรรยากาศเจ็ดโมงนะคะนี่ เจ็ดโมงกว่าๆแต่ว่า ชมบรรยากาศ กันนาเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็เป็น ชาวครีเอเตอร์เนาะทำงานส่งค่ะ นี่ค่ะนา หว่านแล้วเรียบร้อยค่ะ หว่านแล้วเรียบร้อยที่นี่วันนี้เราก็จะ มาดูเนาะมาดูผลงานที่ว่าเขาหว่านไว้ให้เราค่ะสังเกตดูดีๆเนาะอย่างกับขาวๆที่มองเห็นเป็นลายๆนะนกทั้งนั้นเลยนะคะ นกทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เรียบร้อยดีแล้วค่ะ ค่ะ ก็ประมาณพรุ่งนี้เนาะค่ะเนาะที่เราจะได้เห็นเขางอกค่ะ จะมีหน่อตอนนี้ก็เริ่มมีหน่องอกขึ้นมาเนาะเพราะว่าเขาคือแช่ไว้แล้ว เนี่ยปรากฏว่าตรงนู้นเขามีนกเนาะ มีนกปากห่างค่ะเพื่อนๆค่ะ นู้นมองไกลๆเนาะภาพก็ไม่ค่อยชัดมีหน่องอกขึ้นมาเนาะเพราะว่าเขาคือแช่ไว้แล้ว เนี่ยปรากฏว่าตรงนู้นเขามีนกเนาะ มีนกปากห่างค่ะเพื่อนๆค่ะ นู้นมองไกลๆเนาะภาพก็ไม่ค่อยชัดหนีเลยเนาะ นี่ค่ะเห็นไหมคะไปแล้วนี่ค่ะนา หว่านแล้วเรียบร้อยค่ะ หว่านแล้วเรียบร้อยที่นี่วันนี้เราก็จะ มาดูเนาะมาดูผลงานที่ว่าเขาหว่านไว้ให้เราค่ะ เสียงพระอาทิตย์ก็กำลังเรืองรองบรรยากาศเจ็ดโมงนะคะนี่ เจ็ดโมงกว่าๆแต่ว่าแต่ว่าเด็กเก็บมาแล้วเนาะเมื่อกี้ค่ะโอ้โห ปลาป่นขยะเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศบรรยากาศท้องทุ่งนาค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ยายแดดพาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราเดินไปใกล้ๆเขาก็จะ หนีเราค่ะ ลองเดินไปสักหน่อยเขามาหาอาหารนะคะ จะมีทุกทุกผืนเลยทุกบิ่งนาเลยค่ะแถวนี้เขาจะเรียกบิ่งนาเนาะ แต่เด็กก็จะพา โดยรอบแล้วค่ะเนาะ เด็กก็เพิ่งเลิกงานมาค่ะยังไม่ถึงบ้านเลยไปทำภารกิจเกี่ยวกับท้องไร่ท้องนาเนาะเนาะอย่างเราคนทำงานไปด้วยกับทำทำนาไปด้วยค่ะ ควบคู่กันไปเนาะ แล้วก็ทำหน้าที่ครีเอเตอร์ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพาเพื่อนๆมา นู่นอีกฝูงหนึ่งค่ะ นู่นอีกฝูงหนึ่งนก นี่ อ่ะ นี่เราค่ะ ลองเดินไปสักหน่อยเขามาหาอาหารนะคะ จะมีทุกทุกผืนเลยทุกบิ่งนาเลยค่ะแถวนี้เขาจะเรียกบิ่งนาเนาะ แต่เด็กก็จะพาแล้วค่ะเพราะว่าเขาจะ ไปทำให้พืชข้างๆเข่าข้างๆนี่ค่ะนา หว่านแล้วเรียบร้อยค่ะ หว่านแล้วเรียบร้อยที่นี่วันนี้เราก็จะ มาดูเนาะมาดูผลงานที่ว่าเขาหว่านไว้ให้เราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำสระน้ำที่ขุดไว้ ช่วงเวลาหนาแล้งเนาะเนาะ ก็จะไว้ปลูกปลูกผักค่ะนู้นค่ะเขาก็บินสวยงามมากขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะมาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะเนาะชีวิตบ้านนาค่ะ แสงพระอาทิตย์ก็กำลังเรืองรองบรรยากาศเจ็ดโมงนะคะนี่ เจ็ดโมงกว่าๆแต่ว่าแล้วค่ะเพราะว่าเขาจะ ไปทำให้พืชข้างๆเข่าข้างๆ นู่นอีกฝูงหนึ่งค่ะ นู่นอีกฝูงหนึ่งนก นี่ อ่ะ ตะวันสูงลิบตะวันครึ่งฟ้าแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นตอยูคานะคะ ที่เรา ปลูกไว้ตอนนี้ก็คือตัดออกอย่างเราคนทำงานไปด้วยกับทำทำนาไปด้วยค่ะ ควบคู่กันไปเนาะ เราก็ทำหน้าที่ครีเอเตอร์ด้วยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพาเพื่อนๆมาเรียบร้อยดีแล้วค่ะ ค่ะ ก็ประมาณพรุ่งนี้เนาะค่ะเนาะที่เราจะได้เห็นเขางอกค่ะ จะมีหน่อตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ โอ้ตัวใหญ่เลยว่ะนกปากห่างนะคะตัวใหญ่มากๆนกปากห่างค่ะ นู่นข้างหน้านู่นโอ้โหก็นานี่เลยค่ะ พอเรา ทำการเกี่ยวเขาเสร็จแล้วเนาะเราก็มาปลูก ผักกะนาเนาะ ก็จะเป็นซ่าน้อยๆค่ะนี่แล้วค่ะเพราะว่าเขาจะ ไปทำให้พืชข้างๆเข่าข้างๆแล้วค่ะเพราะว่าเขาจะ ไปทำให้พืชข้างๆเข่าข้างๆแล้วค่ะเพราะว่าเขาจะ ไปทำให้พืชข้างๆเข่าข้างๆ เพื่อนเดินชมเลาะคะนาไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ ธรรมชาติงดงามเสมอเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะมาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะค่ะเนาะชีวิตบ้านนาค่ะอย่างเราคนทำงานไปด้วยกับทำทำนาไปด้วยค่ะ ควบคู่กันไปเนาะ เราก็ทำหน้าที่ครีเอเตอร์ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพาเพื่อนๆมาเพื่อน เดินชมเลาะคะนาไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ ธรรมชาติงดงามเสมอเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยดีแล้วค่ะ ค่ะ ก็ประมาณพรุ่งนี้เนาะค่ะเนาะที่เราจะได้เห็นเขางอกค่ะ จะมีหน่อตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ โอ้ตัวใหญ่เลยว่ะนกปากห่างนะคะตัวใหญ่มากๆนกปากห่างค่ะ นู่นข้างหน้านู่นโอ้โห แสงพระอาทิตย์ก็กำลังเรืองรองบรรยากาศเจ็ดโมงนะคะนี่ เจ็ดโมงกว่าๆแต่ว่าสังเกตดูดีๆเนาะอยากขาวๆที่มองเห็นเป็นลายๆนะนกทั้งนั้นเลยนะคะนกทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็นี่ค่ะนา หวานแล้วเรียบร้อยค่ะ หวานแล้วเรียบร้อยที่นี่วันนี้เราก็จะ มาดูเนาะมาดูผลงานที่ว่าเขาหวานไว้ให้เราค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ยายแดดพาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเด็กเก็บมาแล้วเนาะเมื่อกี้ค่ะโอ้โห ปลาป่นขยะเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศบรรยากาศท้องทุ่งนาค่ะแล้วค่ะเพราะว่าเขาจะ ไปทำให้พืชข้างๆเข่าข้างๆอันนี้ก็จะเป็นสระน้ำ สระน้ำที่ขุดไว้ ช่วงเวลาหนาแรงเนาะค่ะเนาะ ก็จะไว้ปลูกปลูกผักค่ะนู้นค่ะเขาก็บินสวยงามมากนี่ค่ะนา หวานแล้วเรียบร้อยค่ะ หวานแล้วเรียบร้อยที่นี่วันนี้เราก็จะ